สวัสดีค่ะ
ทำตัวตรงๆเด้อต้องก้มเด้อ
เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้หลวงตาออกจากศาลารวมใจสามัคคีนะคะ ที่บ้านแม่บงใต้นะคะกำลังเดินทางออกจากวัด
โมทนาสาธุในบุญในกุศลเด้อนักศีลนักบุญทั้งหลาย ขึ้นมาบ้าง
กำลังจะเดินทางออกจากวัดนะคะ เพื่อ มีญาติโยมนะคะ รอส่งหลวงตาอยู่นะคะ
หลวงปู่หลวงตาได้ข้องหัวและสบายใจ บุญใหญ่บุญหลวง บุญใหญ่บุญหลวงเด้อวันนี้นะบรรดาคณะสัตยา หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่อไปมีแต่ เฮงๆรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
หลวงตาเดินทางออกแล้วนะคะ
ในหน้าที่การงานการเงินการทอง การดำเนินชีวิต ตรงนี้ก็ได้เดินมาส่งหลวงตา เพื่อจะได้จาริกไปยังอำเภอเชียงแสนต่อ วันนี้คณะสัตยาญาติโยม เยอะ เยอะมากนะที่ทาง มาจาก
เจ้า
หลายอำเภอ ที่ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตร รับหลวงตาวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุ รับ
สาธุบุญเลยนะคะ
ศรัทธา ทุกท่านทุกคน จงมีอายุมั่นยืนยาว โชคดีมี ที่นักบุญเด้อ
เอาปอออกห่างขนาดนี้แล้วปอไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หามุมเอาหามุมเอา หามุมเอาหามุมเอา หามุมเอาหามุมเอาไม่เป็นไรหามุมเอา
อ๋อ
ไปห่างก็ได้ตัวเองออกประตูเลยไปอยู่ที่ซุ้มประตูเลยตั้งหลักนู่นเลย
ออกห่างขนาดนี้แล้วอ่ะ โอเค
ดูคนดูคนเยอะๆไปเลย
อ่ะโอเค
ไลฟ์ดูคนไปเรื่อยๆไลฟ์ดูคนไปเรื่อยๆโอเคยอดเยี่ยม
โอเค ตอนนี้หลวงตาเดินออกจาก ไอ้นี่แล้วนะคะ ทำไมเป็นต้องอารมณ์ร้อนเตยทั้งที่ว่าอยู่กับวัดกับวาเนาะ อยู่กับหลวงตาแทนที่จะได้ซึมซับอะไรอย่างที่มันแบบ เออ ตาจัน เราจะไม่นินทา หลวงตาเดินออกมาแล้วนะคะ เดินจาริกธุดงค์ออกมาแล้วนะคะ โดนไหลอ่ะ
ถ้าจะนั่งรอต่อแถวท้ายนะครับ
นะคะ
อยากได้ภาพหามุมเอา งั้นเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะ
นะคะ ไอ้อย่างของเปิ้นนะ บรรยากาศที่หลวงตาเดินทางออกมาแล้วนะคะ จากวัดนี้นะคะกำลังทำซุ้มศาลานะคะ อือฮึ นี่ค่ะ
นะยกขึ้นยกขึ้นรอเลยครับยกขึ้นรอเลยยกขึ้นรอเลยแล้วไม่ทันยกขึ้นเลย
หลวงตา
ออกห่างๆออกห่างๆแล้วเดินถอยเดิน
ไม่ได้ อย่าเพิ่งว่าเตออย่าเพิ่งว่าเตออ๋ออัดนี่มันจะบดีเนี่ย บางครั้งคุณเตือนนะ บางครั้งคุณจะเตือนเราอ่ะคุณก็ต้องดูด้วยว่าเราถ่ายคลิปไหมไม่งั้นเราก็จะเสียคลิปนี้ไปไง เออ รู้แล้วออกห่างขนาดนี้ ยังจะมี
กระเป๋าไว้ข้างหลังเนอะ
กระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังเลยครับกระเป๋าครับตังค์ไว้ข้างหลังเลยครับ
มาว่าอีก ไม่พอใจ ตาคนนี้นะ ไม่พอใจ ไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้น เราก็รู้ลิมิตเราอยู่ อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว จะได้มาทำอะไรที่แบบเป็นอย่างนี้ แล้วมันอดไม่ได้จริงๆ
ใครยกได้ยกเลยครับใครยกได้ยกเลยยกเลย ยกเลยครับยกไประดับอกบ่ต้องก้ม
เนี่ยค่ะออกจากวัดแม่บงใต้แล้วนะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าถึง 10,000 คลิปเมื่อไหร่ออจะตามหลวงตาไปจนถึง จังหวัดนครพนมนะคะตอนนี้ออ คือ บางทีออก็เข้าใจแกนะว่า แกต้องการ save หลวงตาแต่ว่าระยะทางที่ห่างออกมาเนี่ย ออกว่าเอาอยู่ไกลแล้วนะ อันนี้ต้องซูมเข้านะคะเพื่อนๆ นะคะต้องซูมเข้า เอาอยู่ไกลแล้วนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนอารมณ์แกจะไม่ค่อยดีอ่ะ อารมณ์แกจะไม่ค่อยดีมาก แต่เราก็ต้องเข้าใจแกด้วยที่แกรับแรงกดดันมาจากที่อื่นนะคะ เราเข้าใจค่ะ ทางโน้นค่ะหลวงตา นี่ค่ะเราต้องออกห่างจากหลวงตามาก เพื่อที่จะไม่ได้โดนพ่อจันดุอีกนะคะ แต่ดูทุกวันอะดูไปเถอะ เพราะเรารู้ระยะอยู่ว่าเราอยู่ขนาดไหนนะคะ ยกเลยค่ะ ยกหมดเลย นี่ค่ะ
หน้าวัดแล้วนะครับพี่น้อง
เส้นทางการเดินทางของหลวงตานะคะ วันนี้จะผ่านอำเภอเชียงแสนนะคะ อำเภอเชียงแสนเพื่อที่จะ เดินทางต่อไปยังอำเภอแม่สายนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ เน้นหน่อยค่ะตั้มค่ะขอทางหน่อย นะคะ เราก็จะอยู่ห่างจากหลวงตานะคะ
โทษสุมาเจ้า
นี่ค่ะ แกก็ต้องวิ่งกันนะคะ วิ่งกันผู้หญิงนะคะ นะคะ บันทึกเส้นทางการเดินทางของหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังอำเภอเชียงแสนนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อผ่านไปยังอำเภอแม่สายนะคะ เส้นทางการเดินทางอาจจะนะคะ มาด้วยเจ้า นี่ค่ะ นะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะสมาเตอเจ้าเปาะ
เดี๋ยวจัดเลย
เออก็จะเอาคลิปเดียวเหมือนกัน ตอนนี้ นี่ค่ะ เส้นทางการเดินทางของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ออด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยออด้วยนะคะ นะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นะคะหลวงตา ถอยห่างหน่อยค่ะสีกาถอยห่างหน่อยค่ะ
ครับหลวงตาเป็น